สวัสดีค่ะทุกคนนะคะอยู่กันที่เอลเตพากินสันนะคะ วันนี้เราบุกมาที่โรตีสายไหมตาเหลือนะคะ ซึ่งเป็นโรตีสายไหมที่แบบทำแป้งกันสดๆเลยนะคะชั่งกิโลกันไปสดๆเลยนะคะ กิโลกรัมละ 80 บาทนะคะ นี่เลยค่ะ ก็นั่งทำกันสดๆแล้วก็มีคนชั่งกันสดๆเลยนะคะ แพ็คถุงพร้อมสายไหมพร้อม แต่ลูกค้าต้องนั่งรอด้านนอกนะคะ ลูกค้าต้องนั่งรอด้านนอกนะคะ ก็ลูกค้าก็จะไม่มีแบบสิทธิ์เข้ามา อันนี้นะคะ ลูกค้าจะนั่งรอกันด้านนอกนะ จะมีเก้าอี้ให้นั่งรอนะคะ เห็นไหมคะ เพื่อรักษาความสะอาดด้วยนะคะ เหมือนกับว่ากำลังมานั่งดูกรรมวิธีการทำโรตีสายไหมนะ น่าจะเป็นสูตรโบราณนะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้กำลังทำแป้งนะคะ ซึ่งทำสดนะคะ ทุกคนค่ะ นะ แล้วก็ที่นี่แบบสะอาดมากค่ะ ทุกคนค่ะนะคะ นั่งทำอยู่2ท่านนะคะ แล้วก็มีคนแพ็คอยู่2คนนะคะ ร้านเปิดมากี่ปีแล้วคะ
เท่าไหร่นะตัวเอง30 กว่าปี
30 กว่าปีแล้วนะคะ แล้วก็อย่าบอกนะคะว่านั่งทำอย่างนี้มาตั้งแต่อายุ1ขวบเลย
ไม่ใช่ค่ะเปลี่ยนไปหลายรุ่นแล้วค่ะ
อ๋อเปลี่ยนมาหลายรุ่นแล้ว
อันนี้รุ่นหลังๆละ
ค่ะ แล้วคุณพี่ทำแบบนี้มานานกี่ปีแล้วคะ
3 ปี
3 ปีแล้วทำจนคล่องเลยเชียว
ค่ะ
ทำจนรู้ว่าแป้งเนี่ยมันแบบน่าจะทานได้แล้วก็จะประมาณไหนอะคะ
ค่ะ ต้องให้ตรงข้างบนนี่มันสุกพอดีก็คือมันจะเป็นสีขาวล้วนเลย
อืมค่ะถ้า
ถ้าลักษณะนี้ก็ยังไม่สุก
อ่าฮะ
ต้องรอสักแป๊บหนึ่งอย่างเงี้ย
ถามจริงๆว่าร้อนไหมฮะ
ร้อนอยู่ค่ะ
ร้อนอยู่ มือคุณพี่นี่มีแผลบ้างไหมฮะ
ก็มีบ้างนิดหน่อย
ก็เรียกว่าทำจนคล่องแล้วเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเราไม่ได้โดนหน้าเตาตรงๆเนาะเราโดนบนผิวแป้ง
อืมค่ะ
แต่ถ้าเราพลาดโดนหน้าเตาตรงๆก็มีแผลเหมือนกัน
ทำตั้งแต่กี่โมงคะ
7 โมงค่ะ
7 โมงเช้า
7 โมงเช้า
แล้วร้านก็จะปิดประมาณกี่โมงคะ
5 โมงเย็น
5 โมงเย็นทุกวันเลยยกเว้นวันอาทิตย์
ค่ะอยู่วัน
แสดงว่าวันนี้เป็นวันเสาร์ค่ะทุกคนค่ะถ้าเกิดว่าใครได้มากินวันเสาร์วันนี้ก็ถือว่ามีบุญปากนะคะถ้าเกิดมาวันอาทิตย์ปุ๊บคุณไม่ได้กินแน่นอนนะคะ
ค่ะ
ทำกันสดๆเห็นกันตรงนี้นะคะ อ่า อือหือแล้วแป้งนี่กี่กะละมังคะ
ไม่ได้นับอะค่ะเยอะเหมือนกัน
ไม่นับเลย
ไม่ได้นับ
อืม
ก็ทำไปขายไปทำหมดวันต่อวันเราทำสดเนาะไม่ได้ทำเก็บสต็อกไว้
อืม อืม
ค่ะ
ถามงี้เลยแล้วกันค่ะเวลาพักกินข้าวมีไหมคะ
มีค่ะ
มีเนาะมีเวลาพักกินข้าว
ค่ะก็พักกินข้าวกันประมาณสักครึ่งชั่วโมง
อ๋อแล้วลูกค้าก็ต้องรอ
ค่ะถ้าช่วงนั้นเราก็เบรกก่อน
อืม
ก็อาจจะบอกลูกค้าว่าอีกสักครึ่งชั่วโมง มาซื้อใหม่อะไรอย่างเงี้ย
อืม ต้องขอโทษคนผู้ชมด้วยนะคะเพราะว่าอาจจะมีเสียงรถเพราะว่าเราอยู่ข้างถนนจริงๆตอนนี้ถ้าบอกจุดพิกัดของร้านอยู่ตรงไหนคะ
เอายังไงดีใกล้วัดศรีบุญยงไหมคะ
ค่ะ ใกล้วัดศรีบรรยงเลยนะคะแล้วก็จะมีโรตีสายไหมของตาเหลือ
ค่ะ ค่ะ
ตาเหลือคือใครคะคุณแม่
คุณตา ที่เดินไปเดินมาอยู่
อ๋อคุณตาเป็นเจ้าของนะคะ
ค่ะเจ้าของ
เดี๋ยวเราไปหาคุณตากันค่ะ แอลเตรพาร์กินสัน ตาเหลือ สวัสดีค่ะ ตาเหลือทำอะไรอยู่จ๊ะ
คนแป้ง
คนแป้งอันนี้ตาเหลือจะทำแป้งนะคะทุกคน ตาเหลือทำแป้งกี่กิโลวันหนึ่งอะ
ไม่ได้นับครับ
ไม่นับเลย
ไม่ได้นับทำไปละ จะถึงเวลาหยุดก็หยุด
ลุงเหลือตื่นกี่โมง
ตื่นตีสี่ตื่นตีสี่
ตื่นตีสี่ก็ทำแป้งเลย
ตานี่ไม่ได้ทำแป้งแต่ตาทำไหม
ทำไหม ไหนขอดูมือตาหน่อยแข็งแรงไหม
ไม่ใช่จะสัมภาษณ์นี่ไปทำอะไร
แข็งแรงไหม
ไม่ใช่ จะสัมภาษณ์นี่ไปทำอะไร
อ๋อหนูลง YouTube ค่ะ
ฮะ
เอาไปลง YouTube
อืม
<laughs>
ตาตื่นเช้ามาตีสี่กับยายนะ
ค่ะ จ้ะ
ก็มาเริ่มยายก็ทำแป้งตาทำไหม
อืม
ตาก็ตี 5ลูกชายก็มา
อืม
6 โมง 7 โมงก็ ลูกๆหลานก็มา
อืม
7 โมงนะเริ่ม เป็นทีมละ
ค่ะ ค่ะ ตาเหลือทำแบบนี้มากี่ปีละ
ฮะ
ทำสายไหมมากี่ปีแล้ว
จะปี 29
โอ
นับ้เรียงแล้ว
29ไฟอ่อนๆใช่ไหมฮะ
ไม่ก็ปานกลาง
ปานกลาง
ก็ไม่ถึงก็อ่อนนะ
อืมเป็นแป้งอะไรคะตาเหลือ
ก็แป้งเนี่ยแป้งที่ทำ
แป้งเขาเรียกแป้งอะไรคะ
แป้งเนี่ยมาคนอันนี้เสร็จแล้วก็ไปผสมกับทำสายไหม
อื
ตัวนี้นะ
ม ค่ะ เคล็ดลับคืออะไรตาเหลือ
เคล็ดลับ
เคล็ดลับความอร่อยของตาเหลือเลยคืออะไร
ไหม ตาก็ไม่รู้นะ <laughs> ที่ทำมามันก็ทำอย่างเงี้ยก็ไม่รู้ว่าแต่ครับ
เขามากินกันเยอะมาก
ลูกค้าก็ชมว่ามันอร่อย
อืม อร่อยค่ะ
แต่มันมีจุดเด่นก็คือสายไหมเราจะนุ่มเนาะ
จ้ะ
แป้งนุ่ม
อืม อืม
นะ
อือหือ
จะไม่แข็งกระด้าง มันไม่มีเคล็ดลับอะไรหรอกทำมาอยู่ที่
ไม่มีเคล็ดลับอะไร มันมีอยู่ที่ในมือตาเหลือนี่แหละ มันมีอยู่ที่มือตาเหลือนี่แหละเนาะ <laughs> อ่ะ
มันทำมาก็ คือเรียนมาจากเขาเราก็มาทำเนี้ยแต่เราจะมาปรับปรุงนิดนึง
อ่า อืม จ้ะ แล้วยังแข็งแรงอยู่เลยอายุเท่าไหร่แล้วตาเหลือ
ฮะ
ตาเหลืออายุเท่าไหร่แล้ว
จะ70ละ
70แล้วยังแข็งแรงอยู่เลยทุกคนค่ะดูข้อไม้ข้อมือนะคะข้อไม้ข้อมือของลุงแบบ แข็งแรงมากยังแข็งแรงมากแล้วดูแป้งความแป้งหนืดทุกคน
ก็
ดูความแป้งหนืดแล้วตาเหลือต้องนั่งทำอย่างเงี้ยตอนแบบตื่นตอนตี 4
นั่นแหละก็ไม่ได้แข็งแรงอยู่ก็ไม่ได้สามารถ
อืม
ตามไปนั่นแหละ
แล้วนี่คือลูกหลานใช่ไหมคะ เป็นญาติพี่น้องกันเหรอคะเนี่ย
มีลูกสะใภ้
อ๋อ
มีลูกชาย
ค่ะ
อันนั้นกับพี่สาว
เป็นธุรกิจครอบครัว
ใช่ใช่ใช่
นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปดูสายไหมก่อนนะ
ฮะ
ขออนุญาตไปดูสายไหมนะคะ แอลเตรพาร์กินสัน อาดมากทุกคนค่ะคืออยู่ในห้องที่แบบเรียกว่า เป็นห้องที่มีแอร์ทำไมต้องอยู่ในห้องแอร์คะ
สายไหมมันต้องใช้อุณหภูมิที่เย็นหน่อยค่ะพี่ ถ้าเกิดว่าอุณหภูมิร้อนสายไหมก็จะทำเป็นเส้นเส้นแบบนี้ไม่ได้
อืม อืม
จะเหนียว
เหนียวเนาะ
ค่ะดึงเป็นเส้นฝอยไม่ได้
อ๋อค่ะ
ค่ะ
เราได้รับโอกาสพิเศษมากๆเลยนะคะก็น่าจะเป็น YouTube ช่องเดียวสวัสดีค่ะ อ๋อกำลังกวนใช่ไหมคะ เขาเรียกว่าทำอะไรคะ
เป็นเชื้อที่ตาเหลือทำข้างนอกนะครับอันนี้เอามาอุ่นให้ร้อน
อืม อืม
เพื่อจะไปผสมกับสายไหมที่ทำนะครับ
อืมยากไหมคะ
อันนั้นคือน้ำตาล
ยากไหมคะ
ก็ยากครับตามขั้นตอน
อือหือ แล้วมัน
ก็ต้องฝึกงาน เลย
ค่ะแล้วสะอาดมากทุกคนค่ะที่นี่สะอาดมากค่ะ อันนี้คือน้ำตาลใช่ไหมคะ
น้ำตาลครับ
อ๋อ แล้วเราจะมีการกลึงไหมคะคุณบี้ กลึงให้เป็นเส้นใช่ไหมคะ
ไม่ครับดึ
ดึง
ง
เราเรียกว่าดึง
ยืดซ้ายขวา
โหเราดูคุณพี่อันนี้คือแขนไม่ได้สักใช่ไหมคะ
ไม่ได้ใส่
<laughs> อันนี้เป็นถุงมือปลอกแขนนะไม่ได้สักเรานึกว่ากำพี่คุณพี่กำยำมาดึงเส้นเนาะ ตอนเหลือแล้วอันนี้คือเกียรติบัตรอะไรคะ ของดีจังหวัดลำปางนะคะประจำปี59หอการค้าจังหวัดลำปางนะคะโรตีสายไหมตาเหลือนะคะอันนี้เป็นรางวัลการันตีนะคะทุกคนนะคะ อันนี้มอบให้กับสมเด็จพระเทพค่ะทุกคน แอลเตรพาร์กินสัน ทุกคนตอนนี้นะคะก็แบบว่าอยู่ในรถนะคะแล้วเราก็ลองแบบ ลองเอามาดูอ่ะแล้วแบบความสดของแผ่นแป้งโฮโรดอ่ะ ไม่หวานมากนะเนาะ มันไม่หวานมาก แล้วแผ่นแป้งเขาทุกคนเอ้ย เนี่ย มันมีความบางมันมีแบบก็ไม่หนาเกินก็ไม่อะไรเกินนะทุกคนนะ ด้วยความเป็นน้ำตาลสายไหมเขานะแต่เมื่อกี้ที่เราเข้าไปเขาไม่ได้ดึงนะทุกคนนะต้องขออภัยกันด้วยเพราะว่าอุณหภูมิมันยังไม่ได้เมื่อกี้ อุณหภูมิยังไม่ได้เขาก็เลยยังไม่ดึงเพราะว่า เดี๋ยวมันจะเสียแบบเขาคงมีทริคของเขาอะเนาะ ก็ยังดึงไม่ได้เนาะก็ไม่ได้ดูตอนดึงนะ จริงๆมาแล้วทุกคนนะคะเราก็มาดูกันนะคะว่าแป้งของนางบางมาก บางมากคือแป้งนางบางมากนะคะ อันนี้คือเหลือแผ่นเดียวอยากมารีวิวทุกคนดูอะไรอย่างเงี้ย เป็นแบบนี้ทุกคนแป้งบางมากนะคะแล้วเราก็จะน้ำตาลลงไป โอ้โห ดูความเป็นแบบ น้ำตาลดึงเส้นได้แบบเล็กมากแล้วก็ นะ ใส่เยอะก็ชอบเยอะ นะคะแล้วแต่ความชอบ แต่แผ่นเนี้ยมันเหลือแผ่นสุดท้ายแล้วก็ใส่ใหม่เลยเยอะมากเลยเราจะใส่ไปทั้งหมดเลยนะคะ นี่ เราถามว่าใครจะกิน
ต่อให้ไส้เยอะมาก
ก็เยอะมากเลยอันนี้ประมาณเท่าไหร่นะ
20 บาท
20 บาทก็กินได้
1 กิโล 80 บาท
นี่เราก็ม้วนเลย ม้วนเลยค่ะทุกคนม้วนเลยนะคะ ม้วนเลย โอ้โห ยังไงล่ะจ๊ะ อ้ำสิจ๊ะ
เหมือนแยมโรฝอย
คนนะคะนี่ก็จะกินให้ดูนะคะว่าแบบจะอร่อยแค่ไหนนะคะโรตีสายไหมตาเหลือนะคะทุกคนค่ะเราลองมากินกันนะไส้แบบเลิศ แล้วแบบว่าตัวสายไหมอ่ะคือแบบหวานไม่มากมีความหอมแบบชูการ์บาว ใกล้ๆเลยจ้า ไปซื้อกินกันแล้วอ่านคอมเมนต์ที่พันทิปข้างล่างเดี๋ยวลงพันทิปอยู่ข้างล่างไปดูได้อ่านที่ข้างล่างได้นะทุกคนนะ อร่อยจริงอร่อยจัง20 บาทก็ซื้อได้ค่ะกับโรตีสายไหมตาเหลือ อยู่หน้าวัดศรีบุญโย ลืมไปตำกันนะคะไปอ่านข้อมูลกันได้นะคะที่เว็บไซต์พันทิปเนาะเดี๋ยวทิ้งลิงก์ข้างล่างไว้ให้นะคะใต้คลิป YouTube นี้นะคะเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย